นั่นน่ะเขาที่โยนแล้วนี่ เต็มแล้ว โอ
มาค้รับวันนี้พามาดูผีเอาต่อเด้
ยเทเลยเทเลยตาย นั่นน่ะเอาอ่ะนั่นน่ะ
ปลาเล็กโคน ดำเต็มเลยตรงนั้น
ด้วย
ขุดมา
ได้หรือเปล่าครับมาลุ้นกันนะ
ต้องว่า คนดูคนดู
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ไหม
ได้
อืมพี่อ้วน
เอาเอาเลยเอ้ย
โอ้
อุ้ยได้นะน่ะ ปลาเล็กโคน
มีใคร
คลื่นมันแรงนะมันพาเข้าไปใต้นู่นแล้วเนอะ เออต้องให้เสียน พี่อ้วน <laughs> พี่อ้วนทำไมมันไหลเข้าไปใต้นู่นเหรอ
ระวังนะ
น้ำมันเฉียวครับ ไล่ไปใต้นู่นเลย ไปข้างล่างเหรอพี่อ้วน
โอ้ยดันเหวเลย
อ้วนระวัง อืม
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
โอ้ เปียบเลยแต่แม่
เหล็กโคนเหล็กโคน
ปลาเล็กโคนครับนี่ ถอดทั้งตัวเลยถอดกรอบ สุดยอด โอเคครับพี่เขาไปปลดที่บ้าน ต้องใช้เวลาปลด แต่แม่เลย โอเคครับวันนี้บอลอยู่ที่ท่าเรือส่งเสริมเกาะพะงันนะ นี่ครับเปียทีเดียวกลับบ้านได้เลย อ่ากลับบ้านละ ดูครับรอดูพี่อ้วนนะ ว่าจะได้หรือเปล่า
ไม่มีอะไรเลยเว้ย เงียบเลย
เงียบเหรอ อ้วนว่าเงียบ ลมแรงมากกว่านี้ นั่นน่ะติดอะไรมา ติดป่าเรื่องตัว โอ้ยได้ป่าเรื่องตัวครับ
รุนหมดเหรอ
<laughs>
ไปแล้ว
นี่ ได้ตัวหนึ่ง ทำเป็นเหยื่อ
อย่าเป็นอย่าเป็น
อย่าเป็นอย่าเป็นเถอะ ฮะ
โอเคครับ ลาไปด้วยภาพบรรยากาศสวยๆนะครับ บ๊ายบาย โอ้มึกกระดอง
อุ้ยสวยมาก
อืม โอ้ย <laughs>
ปิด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 เดี๋ยววิ่งลงทะเลเลย มันจะลงทะเลไหมนั่นน่ะ
ไม่ไม่น่าจะลง <laughs> ช่วยมากเลยอะ